อันนี้คือจังหวัดเชียงคาน เป็นที่วัดมหาธาตุ เป็นวัดที่เก่าแก่ ดูสวยงามมาก วัดนี้ ก็คงจะเก่าพอสมควร ดูอุโบสถและดู
เหมือนไปเราเราเหมือนไปสวรรค์
ดูอุโบสถนี่รู้สึกมัน
นะ
เก่าเป็นวัดเก่าแก่มาก
อ่าโบเออเก็บไว้
ครับ
ไหนถ่ายให้ยังถ่ายเก็บไว้เลย
หืม
โอ้ห้องน้ำมันไม่ค่อยสะดวกเดี๋ยวเราไปดูเผื่อโรงแรมหรือบ้านพักไปดู
ที่เดินนี้เที่ยวที่ตลาดเชียงคานตอนเย็นๆประมาณก็ตอนนี้ประมาณสิบหก นาฬิกาหรือสี่โมงเย็น มีคนมาท่องเที่ยวเยอะแยะและนี่เป็นตลาดเก่านะครับ เป็นตลาดไม้เก่าๆแล้วก็ถนนแคบๆไม่ได้กว้าง คือมันเป็นอำเภอที่เก่าๆติดริมน้ำโขงสวยๆเขาไม่ทำตึกให้สูงมาก เขารู้สึกจะอนุรักษ์ไว้
เที่ยวสบาย
มีบ้านพัก มีโฮมสเตย์ มีร้านอาหาร พอสมควร
เดี๋ยวไม่ดูกล้องชี้ฟ้า ถ่ายดูจอไม่ใช่ถ่ายดู
มาแลกแดงมาแลกแดงกันน้อยนะมาแลกแดง
เข้าไป
มาอุปถัมภ์อุปถัมภ์ค้ำชูในวัดนี้
ขณะนี้ได้มาถวายโต๊ะหมู่บูชาที่วัด
วัดนี้เป็นวัดที่บุญ เป็นวัดที่พวกเราทั้งหลาย
วัดมหาธาตุ ที่อำเภอเชียงคาน
ที่ประชาชนแถวนี้ถิ่นนี้และตลอดทั้งเมืองไทย
แล้วก็พวกเราก็จะได้ไปเที่ยวตลาดกลางคืนที่อำเภอเชียงคานกัน
แต่ใครทำอะไรไม่สำเร็จก็จะมาบนบานศาลกล่าวตรงนี้นี่เป็นวัดที่เจ้าพ่อเจ้าแม่ร่างทรง
มากับ หลวงตากวย
อยู่ตรงนี้วันเพ็ญเดือนหกทุกปีวิสาขบูชาจะมีบุญบั้งไฟกัน แล้วก็แห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ ประชาชนนี่จะมามากที่สุดกว่าวัดอื่น ตอนนี้เมืองเชียงคานเป็นเมืองท่องเที่ยว ท่านจะมองเห็นว่ารถ มาจอดที่รถฝากเอาไว้เนี่ย รถมาจอดในตรงนี้เนี่ย มากมายก่ายกองจนหาที่จอดไม่มี เพราะวัดอื่นมีไหมก็ไม่มากเท่ากับวัดนี้ เพราะอะไรเพราะเข้ามาตามสายบุญ อย่างคุณตาของเรามานี่ท่านพระครูสัพพัญญประกาศมานี่ก็มาตามสายบุญ เพราะนั้นพวกเราทำบุญกับท่านคุณตาของเรานี่ได้บุญมากๆทำบุญกับวัดนี้ก็ได้บุญมาก โต๊ะหมู่บูชาในสิมของหลวงพ่อนี่ไม่มีใครที่จะถวาย หรือว่างเปล่า อย่างพวกเราทั้งหลายไม่เชื่อลองไปดู ว่างเปล่าไม่มีโต๊ะหมู่บูชาที่จะใช้ อันนี้นับว่าบุญกุศลที่ท่านหลวงตาของเรานี่ท่านพระครูสัพพัญญประกาศนั้น มีบุญญาธิการได้สร้างสมอารมณ์ในวัดนี้ จึงได้พาพวกเราทั้งหลาย อยู่ในความดูแลของพระเดชพระคุณท่านพระครูสัพพัญญประกาศหลวงตากวยของเรา ให้อุปถัมภ์ค้ำชูตรงนี้ฝากไว้ในวันนี้สาธุขอเทพพระเจ้าเราเทวดาทั้งหลายสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินหลวงพ่อใหญ่วัดมหาธาตุพระมหาธาตุพระมหาขาวปู่เจดินพระยานคราชเจ้าพญาเจ้าพระเกศสยามเทวราชพระธาตุเหนือพระแม่ธรณีเจ้าแม่กวนอิมเจ้าฟ้าเงิมเจ้าน้ำเงิมธนสวนมราชพระเจ้าตากสินสมุนพรเขตอุดมสัพบารมีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่กล่าวชื่อกล่าวนามแล้วก็ดีไม่ได้กล่าวชื่อกล่าวนามตลอดถึงพระสยามเทวราชที่พวกเราเคารพนับถือในเมืองไทยนี้จงปกปักรักษาพวกท่านทั้งหลายโดยเฉพาะท่านพระครูสัพพัญญประกาศนี้ให้มีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเป็นร่มโพร่มไทรของลูกของหลานของบ้านของเมืองธรรมวรพุทธศาสนาต่อไปนานๆเถิด